วันนี้ก็อีกคันหนึ่งแล้วไฟเครื่องโชว์ ก็เป็น Mazda3 เบนซิน ใส่เฮดมาแล้วไฟเครื่องโชว์มาให้ทางร้านแก้ไม่ให้โชว์ ก็เดี๋ยวเราต้องตรวจเช็คก่อนว่า มันโชว์เพราะอะไรเข้ามา ปองมานี่ โง่เข้ามา อ่ะเช็คก่อนว่าโชว์เพราะอะไร เอาเครื่องเอากล้องไปดูเครื่อง ขึ้นโค้ดอะไร P0421
421ครับ
อ่ะเดี๋ยวยกรถขึ้นดู ก็โค้ดนี้มันแปลว่าอะไรอ่ะ
คนนี้พูดถึง cat ฟอกไม่หมด
ก็คือ
cat ฟอกหมดคือรถที่ไม่มี head ใช่ครับ
เหมือนกับมันไม่มีแคท โอเค
ทำเฮดเดอร์แล้วไม่มี cat
P0421 อ่ะดับเครื่องครับปิดก่อน P0421 ประสิทธิภาพการอุ่นไอเสียแคตทาไลติก ต่ำกว่าทางเข้า แบงค์หนึ่ง ก็คือแปลง่ายๆคือ ไอ้แคทลูกที่หนึ่งอ่ะมันไม่ฟอกไอเสียแล้ว เซนเซอร์จับได้ว่ามันไม่มี cat เหมือนกับ cat มันไม่อยู่อ่ะหรือ cat มันละลายหรือพังไปแล้ว ก็คือจะต้องหา cat มาใส่ มีวิธีแก้ก็คือ รุ่นนี้มันมี cat 2ลูก cat 2ลูกคือลูกที่1ลูกที่2ตอนเนี้ย cat ลูกที่1ไม่อยู่แล้ว เราก็มาดูลูกที่2ยังอยู่ไหม ไปดูที่รถไป ก็คันนี้ก็โชคดีไป cat ลูกที่2ยังอยู่ก็คือลูกนี้แต่เซ็นเซอร์เนี่ยมันอยู่ด้านหน้าของ cat เราก็ย้ายเซ็นเซอร์ตัวนี้มาอยู่หลัง cat ให้มันจับการไหลของไอเสีย ปัญหานี้น่าจะจบไปลูกค้าก็ happy คือมาถูกร้าน ก็คือมาร้านที่แก้ระบบไฟโชว์ได้ ก็ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ ดีนะที่มาก่อนที่จะไปทำร้านอื่นไม่นั้นปัญหามาอีกเยอะเลยเสียเงินอีกเยอะเลย